งั้นก็เปิดคลิปนี้เลยละกันนะคะ เป็นคลิปพาช็อปนะคะใน Duty Free มิลานนะคะ พาช็อปน้ำหอมเครื่องสำอางว่าอันไหนน่าซื้อหรือว่าอันไหนน่าโดนบ้าง คือเอาจริงๆ บางอันเราก็ไม่รู้ว่ามันมีดียังไง แต่ว่าเอาตาม sense ของเราละกันนะคะ เพราะว่าบางภาษาก็คือเป็นภาษาอิตาลีเราก็แบบ อ่านไม่ออก คือสิ่งเดียวที่ทำให้เราหยุดได้นะคะ คือทุกครั้งก็คือต้องดูน้ำหอมอะเป็นโรคจิต เป็นโรคจิตชนิดหนึ่งนะ เอาจริงๆ คือแบบ ชอบมาก ชอบน้ำหอมมาก คืออันนี้ลองไปลองของ Givenchy มานะคะ กลิ่นดีมาก แต่นี้จะเป็น Prada ตัวใหม่ แต่พอแบบ top note มันแบบระเหยออกไปแล้วมันแบบ ไม่ค่อยจะถูกใจเท่าไหร่เนาะ แต่แบบ อันนี้ดีมาก เดี๋ยวรออีกประมาณสัก10 minute นะคะ คือเวลาเรา test น้ำหอมอะเราต้องดูแบบ มันจะมี ไม่แน่ใจว่าเรียงถูกหรือเปล่านะ <laughs> จำไม่ค่อยได้เหมือนกัน เออ เรียนมาแล้วก็ลืม ลืมทบทวนเนาะเป็น base note ใช่ไหม base note middle note แล้วก็ top note ซึ่ง เราต้องไปดูว่าอันนั้นเป็นน้ำหอมประเภทไหน eau de parfum perfume อะไรอย่างเงี้ยจำได้หรือเปล่า ไม่รู้จำถูกหรือเปล่านะคะ น่าซื้อมาก ที่ มันมีอันเล็ก เอามันมีอันเล็กทุกคนมันมีแบบนี้ เป็นแบบ traveling นะคะ travel exclusive 94.50 Eau de Parfum กับมันจะได้แบบเซ็ต คือเราชอบขวดเล็กอะมันพกพาง่าย เฮ้ย อันนี้น่าสนใจ ขออนุญาตแบบถ่ายไว้ก่อน 94 ใช่ไหม แป๊บนึงคิดเงินก่อนนะ เซตแบบนี้น่ารักมากอย่างเงี้ย Versace อย่างเงี้ยนะคะ คือจริงๆอ่ะไอ Versace ทั้งหมดเนี่ยคือหอมนะ เราชอบตัวนี้ ถ้าจำไม่ผิดตัวนี้ ตัวนี้ คือดีแบบดีเลย แล้วก็แบบ box set อย่างเงี้ยมันก็จะได้แบบหลายอย่าง แต่มันจะเป็นไซส์ mini mini สำหรับ travel เนาะไซส์เที่ยวนะคะ เฮ้ยมันง่ายกว่าการพกนะ เอาจริงๆ เห็นเล็กแบบนี้ใช้ได้เป็นปี นานมากบางครั้งถ้าไม่ได้ใช้ก็คือ2 ปี Guerlain นะคะ พี่เราอยากได้อันนี้มาก เราว่าเราจะซื้ออันนี้แบบ for travel แบบ คือบางครั้งเราก็ไม่ได้ใช้หลายสีใช่ไหมเราใช้สีดำกับเนี่ยพกง่ายดิ15 ยูโรเองอะ ถูกมากอ่ะทุกคน test กันอันนี้ก่อนนะคะ ทุกคนอันนี้คือกลิ่นดีมาก กลิ่นดีมาก กลิ่นดีมากมันมีความให้แบบส้มสดชื่นสดชื่นนะคะ แต่ไม่รู้ว่ามีส้มหรือเปล่านะ โอ้โหร้อนน้ำหอมคือเยอะมาก ดมคงไม่หมดนะคะ เก็บไว้ก่อน เก็บไว้ก่อน เซตนี้เก็บไว้ก่อน เดี๋ยวเราไปดู Hermes ตรงนั้นนะคะ ที่มันเป็น box set เนาะ เดี๋ยวเรามาดมของจริงว่ากลิ่นมันจะเป็นยังไงนะคะ ฉันว่ากลิ่นมันออกโตไปหน่อยนะคะกลิ่นแบบ feel แบบเหมือนโรงแรมบ้าน มันมีความแบบเหมือนน่าจะ wood หรือมัสหรืออะไรสักอย่างมันมีความแบบไม้ไม้มีความแบบ กลิ่นหนังอะโอ้โหนะให้แบบ ไม่รู้นะ ฉันอาจจะเดาผิดก็ได้แต่แบบมันเป็นให้ความแบบกลิ่นหนังเวอร์ อันนี้แบบ มีแบบ floral and fruity เห็นไหมมี citral มีเลมอนนะคะ ฉันเดาถูกอยู่นะ แต่ทำไมตอน part สอบได้คะแนนน้อยจังวะ เดี๋ยวไปหาอะไรดื่มก่อนนะ แล้วค่อยกลับมา เยอะมาก อ่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะค่อยกลับไปแบบช้อปปิ้งต่อนะคะ ตอนที่ซื้อน้ำก็ กระหายมากจะตุยแล้วค่ะ พร้อมช้อปปิ้งแล้วนะคะทุกคน ตอนนี้กำลังดูว่า ทำไม waiting for gate อยู่วะ คืออีมอลต้า gate ยังไม่ออกเลย ก็เดี๋ยวไปเดินนะคะ เฮ้ย ราคาเท่ากัน อันนี้ก็เป็นโซนอยู่ตรงนี้เยอะมากขึ้นนะคะ มี Dolce Gabbana ด้วยนะคะ คือบางแบรนด์เราอาจจะอ่านออกเสียงผิดก็มาสอนกันได้นะคะ เพราะว่า ผิดจริงยอมรับนะจ๊ะ เราไม่รู้จะเอาเครื่องสำอางอะไรเลยอะทุกคนแบบทุกอย่างมันก็มีอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยถ้าราคามันดีแบบมาสคาร่าก็มีอยู่แล้ว หมดค่อยไปดูที่นู่นก็ได้แต่ว่าน้ำหอมอะโอ้น้ำหอมมันคือแบบ เออแล้วลืมถามว่ามาต้ามันถูกปะวะ แต่ใน duty free มันต้องถูกกว่าอยู่แล้วปะ นี่นะคะ ก็จะเป็นโซนแบบ travel box travel size นะคะ นี่ตัวนี้ที่เราจะเอาไง Givenchy ราคาเดี๋ยวเจอกันตัวนี้จะเอา แกตัวนี้ก็ดี ตัวนี้ก็ดีแต่ว่าไม่ค่อยได้ใช้อุ้ยอันนี้น่าลองอ่ะ อันนี้ยังไม่เคยลอง ทุกคนตรงเนี้ยมันจะเป็นเซ็ต 19.95 ยูโร ทั้งหมด ไม่ใช่ว่าทั้งหมด ทุกชิ้นราคาเท่ากันนะคะ ถูกมากตกชิ้นละ 700 กว่าบาท L'Occitane ถ้าสมมติซื้อบ้านเราน่าจะพันนะ อันนี้เป็นเจลอาบน้ำนะคะ แต่ว่าเรามีเจลน้องรักแล้วน้อง coconut นะคะ Body Smoothing with Aloe Vera อันนี้คือมีอะไรอะ BSA หรอ หรือ ASA เนี่ยเราออกเสียง H H H S อันนั้น S ซันกับ H เหนื่อยอะ <laughs> ออกเสียงไม่ได้ อันนี้น่าซื้อมาก 700 บาท มันหนักอะขี้เกียจ ทุกคนอันนี้คือกลิ่นอันนี้ก็ดี กลิ่นนี้ก็ดี อันนี้ดี แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าถ้ามันระเหยแล้วมันจะโอเคไหม ส่วนเรามีอันนี้นะคะ ก็โอเคใช้แบบไปผับได้ อันนี้ก็ดี นี่อันนี้นะคะ แคปไว้เด้อ แคปทันไหม คนน้องน่าสนใจมาก น้องมีความแบบเป็น robot เวอร์นะคะ อันนี้สำหรับผู้หญิงเนาะ แล้วก็อันนี้สำหรับผู้ชายนะคะ แล้วคือข้างหลังอะเขาบอกว่า formula ก็คือ สูตรของเขาอะแบบเป็นวีแกนอะคือมาจากพืชไม่มีส่วนผสมจากสัตว์ คือเลิศมาก ทุกคนเวอร์ซาเช่ที่เราชอบก็จะเป็นนี่แนวอันนี้เลยนะคะ แล้วใครจะอยากจะซื้อตามเราแนะนำอันนี้ดีเหมือนกันว่ะ สีแดงอะและอันนี้คือก็เราชอบเหมือนกัน เดี๋ยวเราขอดมอีกรอบนึงนะ กลิ่นน้อง unique มาก <laughs> กลิ่นน้องแบบ มัน unique อะ สดชื่นนะ ให้ความแบบสดชื่นมากๆเลยนะคะ แต่มันมีแต่ไซส์ใหญ่ ส่วนน้องแดงอันนี้จะมีความแบบ spicy ขึ้นมานะคะมันจะมีความแบบร้อนความสดชื่น ไหนลองจำเราก็จำไม่ได้ว่ามันต่างกันยังไงเนาะ เหมือนน้องแดงมันจะมีความแบบแตกต่างกันนิดหน่อยนะคะ ต้องรอดูว่าแบบว่ามันระเหยไปแล้วพวกแบบ อย่างที่เราบอกอะมันพอแบบ top note มันระเหยไปแล้ว มันจะโอเคไหมมันจะเหลือยังไง วิธีแนะนำของเราเวลาการลองน้ำหอมนะคะ ก็คือเนี่ยทดลองนะคะ ฉีดใส่กระดาษหรือฉีดใส่ข้อมือ แล้วก็เดินสักประมาณ 5-10 นาที ถ้ามีเวลาก็คือมากกว่า 10 กว่านาทีได้เลยนะคะ เหมือนไอ้ตัวนี้เราซื้อมาสรุป ถามว่าเราชอบไหมมันก็ชอบนะ แต่ มันใช้ได้ไม่บ่อยอะมันรู้สึก ชอบตอนที่แบบ ไม่รู้อ่ะ บอกไม่ถูกอ่ะ อันนี้ดี อันนี้ดี ดีกะ ดีกะ ดีทุกอัน ชอบทุกอัน มันมีความ rose แบบกุหลาบมาก มากไปหน่อย เราไม่ค่อยอินกับกุหลาบอะ แต่ถามว่าเราชอบไหม เราชอบนะ แต่แบบ พอสักพักหนึ่งมันก็ไม่อินวิอันนี้ลดราคาทุกคนเหลือ 89 ยูโร Rose Golden กลิ่นแบบให้ความแบบผู้ดีแก่ๆโตหน่อยเลยนะคะ กลิ่นแบบโตอ่ะ เออ เข้างานสังคมได้กลิ่นกุหลาบคือแบบ ชูดเลย อันนี้อ่อนๆ feel แบบเหมือนซักผ้ามาใหม่ๆหอมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ลองดูได้นะสำหรับคนชอบแบบเหมือนกลิ่นน้ำยาซักผ้าอย่างเงี้ยน้ำยาปรับผ้านุ่มอย่างเงี้ยลองได้ อ้าว แก่นิดนึง แต่แล้วแต่คนชอบว่ะ น้ำหอมมันไม่มีถูกผิดอ่ะ อันนี้ดีนะ อันนี้แบบ feel แบบ ผู้ชายแบบ daddy sugar daddy ป๊าป๊า <laughs> จริงๆ มาดู Dolce Gabbana กันบ้าง ว่าจะเป็นยังไง เราไม่เคยลองเลยนะของ Dolce เรานึกก่อนนะว่ามันคือกลิ่นอะไร มันมีความแบบ เดี๋ยวนะ เราจำไม่ได้ว่ามันคือตัว base ไหนแต่ลองอ่านดูก่อนนะคะ Linalool มั้งน่าจะ linalool นะคะ base แบบ top ของมันอะ เอ้ยพูดไม่ถูกละโอ้ อยากกลับไปเรียนแลบน้ำหอมอีกรอบหนึ่งอะอยาก take course อยากจำ base มันให้ได้ แกดี ดีหมดเลย ไปลองดมได้ แล้วก็เลือกดูว่าชอบหรือไม่ชอบ เอาลองดูสีแดงเอ้ยสีทองกันบ้าง อันนี้หวานตาหลุดมาก หวานแบบหวานตาหลุด หวานแบบ ต้องแบบเหมือนแบบ feel แต้มๆเอาก็พอนะทุกคน เราไม่รู้เหมือนกันว่า ตรงเนี้ยพอมันเป็นไฟอะความร้อนมันโดน เราไม่รู้ว่ามันจะระเหยแล้วกลายเป็นแบบทำไมมันดูเข้มข้นมากก็ไม่รู้เหมือนกันนะ เอาจริงๆ แค่แต้มพอ อย่าใช้เยอะเวียนหัวนะ กลิ่นคล้ายๆกันนะคะ เราแนะนำแค่ตัวนี้ก็พอ The only one เดี๋ยวเรากลับไป ดู ชอบลิปว่ะแต่รู้สึกว่าลิปที่นี่แพงจัง Dior เดี๋ยวขอดู Dior ลิปของฉันก่อน001 number one ส่วนอันนี้แกราคาแพงกว่าที่ไทยอะแบบ35คือที่ไทยถูกกว่า แกตัวนี้ตัวใหม่ใช่ไหมที่ได้แบบ Dua Lipa มาเป็นแบบ ambassador นะคะ คือ ดีว่ะ ดี ดี อีกรอบ เดี๋ยวลองให้ทุกคนดูก่อน ฉันว่ากลิ่นนางแบบ คล้ายกับ Givenchy ตัวสีแดงๆเราเลยอะแบบ มีความคล้ายกันนิดๆอะเดี๋ยวเราพาไปดูว่าคล้ายกับตัวไหนนะ คล้ายค่ะ คล้าย จริงๆ เดี๋ยวจำกลิ่นก่อนนะจำกลิ่นก่อน โอเคจำกลิ่นก่อน <laughs> อ่ะเดี๋ยวดมให้ดู คล้ายฉันว่าคล้าย คล้ายตัวนี้คล้ายตัวนี้ คล้ายนิดหน่อย แต่ตัวนั้นมันเหมือนมีความแบบ อันนี้มันจะมีความแบบ นุ่มละมุนแบบ ประมาณแบบอย่างเงี้ยลึกๆ แต่อันนั้นมันจะมีความแบบ ไฟอ่ะอีดอกแบบมีความ spicy แบบดึงจมูกขึ้นมาอีกขึ้นนิดนึง แต่เราไม่รู้เหมือนกันว่า พอใช้ไปสักพักแล้วมันจะเป็นยังไงนะ base แบบคล้ายๆกัน แต่ว่า ตัวนี้จะเราแบบร้อนแรงกว่านะคะลดชอบ Cartier ไม่อยู่ในสายตามาก่อนเลยฉันลองแป๊บ แล้วก็ไม่อยู่จริงๆว่ะ Cartier ไปไม่รุ่งนะ ฉันว่า วาเลนติโนตัวนี้เลิศ top เลิศ top เลิศ top note เลิศแต่เราไม่รู้เหมือนกันว่าพอสักพักไปแล้ว base note middle note มันจะเป็นยังไงนะคะ ลองดูลองไป try ดูนะคะ ตัวนี้เลิศขอลองตัวแม่เอ้า เลดี้กาก้าหรอ รส แม่ คล้ายๆกัน คล้ายๆกันมีความแบบ คล้ายๆกัน base แบบคล้ายๆกันพอดมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเอาเราจะซื้อของเราอยู่ไหนแล้ววะลืม เอาอยู่นี่อยู่นี่ ไปดูราคาอี palette นั้นก่อน ตอนนี้เกรดยังไม่ออก ไม่รู้จะไปทางไหนถูก ออกหรือยังเดี๋ยวต้องไปดูเกรด ทุกคนเดี๋ยวเราจะปิดคลิปนี้แล้วนะคะ เป็นไงบ้างสนุกไหมคะ กับน้ำหอมนะคะ เสียงหายมาก แต่ว่าเสียใจมาก แกฉันเข้าเกรดมาแล้ว แล้วก็คือไม่ได้เอา tax refund ไปแลกอะแล้วไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนอะประมาณ 3,000 กว่าบาทเลยนะ ต้องทิ้งเลยอะ คือเราไปซื้อรองเท้า Chloé มัน 20,000 มัน 27,000 tax refund ไม่รู้ว่า tax refund อยู่ตรงไหนอะทุกคน คือเราเมื่อกี้เราก็แบบ จ้วงจ้วงขามาด้วยอะ ปิดคลิปแล้วเนอะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ช่วยปั่นวิวหน่อย ให้แบบได้เงิน 3,000 คืนกลับมา เสียใจมากอะ